วงการละครช็อกเมื่อซุปตาตัวพ่อเคนธีรเดชปิ๊งไอเดียวางบทละครเอง แสดงเอง และยังนั่งแท่นผู้กำกับเองครั้งแรกกับละครช่องสามซุปตาสองห้าห้าศูนย์ที่สร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ รวมตัวซุปตาตัวท็อปที่ใครๆก็รู้จักมาแสดงรับเชิญในเรื่องนี้ เวอร์วังอลังการโดนจิตโดนใจมากพ่อคุณ แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจแฟนๆสั่นสะท้านอยากชมละครใจขาด คือการได้เห็นซุปตาตัวแม่แอนทองประสมมาแสดงบทนางเอกชื่อแคทน้ำฟ้า คู่กับเคนธีรเดชที่ในเรื่องสวมบทริวธีรเดชอีกครั้งในรอบ สิบสอง ปี แฟนคลับแอนเคนก็กรี๊ดเสียงแหบรอชมความฟินสุดจิ้นครั้งนี้ไปเลยสิจ๊ะ แต่ครั้งนี้ยังเซอร์ไพรส์แฟนๆไม่พอ คว้าตัวนักแสดง new gen สุดฮอตมีนพีรวิทย์และมิ้นท์รันรวีมาร่วมแสดงด้วย รัศมีความปังของละครซุปตาสองห้าห้าศูนย์มาแรงขนาดนี้เปิดกองวิกสามออนไลน์เลยเชิญทัพนักแสดงผู้กำกับป้ายแดงเคนธีรเดชกับศรีภรรยาหน่อยบุษกรผู้จัดแห่งค่ายซิติเซนเคนมานั่งเมาส์เล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่คิดโปรเจกต์นี้รวมไปถึงเบื้องหลังที่กว่าจะออกมาเป็นเบื้องหน้าที่สมบูรณ์ต้องผ่านอะไรมาบ้าง เริ่มกันที่ อี พี หนึ่ง เคนธีรเดชและหน่อยบุษกรจะออกมาเล่าหมดเปลือกว่ากว่าจะเป็นโปรเจกต์ซุปตาสองห้าห้าศูนย์ต้องผ่านอะไรมาบ้าง และทำไมนางเอกต้องเป็นแอนทองประสมเท่านั้น และการติดต่อพูดคุยก่อนที่แอนทองประสมจะรับเล่นเรื่องนี้ยากง่ายแค่ไหน งานนี้มีฮาแอนเคนเมาเผาขนกันตามประสาคู่ขวัญคู่กัดสุดซี้ และเมื่อพูดถึงคู่พระนางเบอร์ต้นๆของวงการไปแล้ว ใน อี พี สอง นี้ขอพูดถึงซุปตาหน้าใหม่ มีนพีรวิทย์และมิ้นท์รันรวีที่จะมาประชันความต่างของสองยุคสองสมัย รับรองความสนุกความน่ารักไปเลย แถมมีนมิ้นท์ยังเมาส์ถึงเบื้องหลังการทำงานกับซุปตารุ่นพี่ เคน-แอนด้วย จะเป็นอย่างไรต้องรอฟังส่วน อี พี สาม นั้น แฟนๆจะได้เห็นทัพดาราตัวท็อปในวงการบันเทิงมากมาย ที่จะมาเป็นดารารับเชิญในเรื่องนี้ เรียกว่าขนกันมาแทบจะหมดช่องสาม และยังมีดาราคนสนิทของเคนธีรเดชอีกหลายท่าน จะมีใครบ้างต้องรอชมซึ่งดารารับเชิญแต่ละคนออกมาเมาส์กันแบบเบาๆ คนละนิดคนละหน่อยแค่เป็นน้ำจิ้ม เบื้องหลังฮาเบื้องหน้าจัดเต็มเลยทีเดียว แบบไม่มีใครยอมน้อยหน้าใครจะปล่อยกันขนาดไหน ใครจะมาขโมยซีนใครต้องติดตามกัน ปิดท้ายการเมาส์ครั้งนี้ด้วยการยิงคำถามล้วงลึกเปิดใจผู้กำกับป้ายแดงเคนธีรเดชกับความฝันที่อยากลงมือทำมาตั้งนาน และถามถึงความเหน็ดเหนื่อยเมื่อเคนธีรเดชต้องควบสองตำแหน่งเป็นทั้งพระเอกและผู้กำกับในเวลาเดียวกัน และเหล่านักแสดงพร้อมกับนางเอกคู่ซี้แอนทองประสมกับผู้จัดผู้คุมกองหน่อยบุษกรจะเมาส์ถึงเคนธีรเดชว่าอย่างไรบ้าง รับชมการเมาส์ถึงเบื้องหลังกล้องฉบับเฮฮาของกองละครซุปตาสอง ห้าห้าศูนย์ ทั้ง สี่ อี พี ในเปิดกองวิกสามออนไลน์ทาง Facebook Fanpage สาม plus ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า กันยายนนี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และรอชมละครซุปตาร์ สองห้าห้าศูนย์ ทุกวันพุธถึงวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กันยายนนี้